นี่นะครับ ติดแล้วเอ่อ เสียงเครื่องมันจะรัวนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาตัวทีเนี้ยนะเครื่องยนต์เดินเรียบเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือขับ มาอู่หรือขับมาบ้านได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ เอาตัวรอดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับมาดู Isuzu D-Max ตัวเก่านะครับ อ่าเวลาเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีเอาตัวรอดนะครับเผื่อใครไปต่างจังหวัดแล้ว อ่าเครื่องร้อนสตาร์ทไม่ติดนะ D-Max เก่าจะเป็นทุกคันนะครับผมเวลาเครื่องร้อน มักจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ พวกนี้มักจะเป็นที่ที่ไอ้พวกเซ็นเซอร์พวกไอ้ เอส ซี วี valve พวกไอ้เซนเซอร์ไอ้เซ็นเซอร์ท้ายรางอะไรพวกพวกนี้นะครับผม ก็ ตะกี้ผม ขับมานะครับเวลาเครื่องเย็นสตาร์ทติดง่ายนะครับแต่เวลาเครื่องร้อนสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผม นี่ไม่ติดนะครับ อุณหภูมิความร้อนอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับมันต้องมีเครื่องมือนะครับ เป็นพวกอ่าตัวทีหรืออะไรก็ได้นะครับพวกไม้ หรือตัวทีอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงเพลงงานดัง โอเคนะครับต่อมาเราก็ มาตรงหน้าเครื่องนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะพูดได้ยินหรือเปล่า นี่นะครับเรามาตรงหน้าเครื่องนะครับเรามาดูที่ไอ้เซ็นเซอร์ความร้อนมันอยู่ตรงเนี้ย เราดึงออกมานิดเดียวนะครับ ระวังด้วยนะครับมันร้อน นี่นะครับดึงออกมาแค่นิดเดียวนะครับไม่ต้องดึงออกมาหลุดเลยนะครับดึงออกมาแค่ว่ามันให้มันหลุดจากขั้วมาเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถือตัวทีไว้ แล้วก็มาที่อ่าเครื่องนะครับผมสตาร์ทครับ นี่นะครับติดแล้วเอ่อ เสียงเครื่องมันจะรัวนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาตัวทีเนี้ย เอาตัวทีนี่ดันกลับเข้าไป นะครับผมเดี๋ยวเราก็เอาตัวทีนะดันดันเซนไอเซนเซอร์ความร้อนนะกลับเข้าไปที่เดิมนะครับเพื่อที่จะ เอ่อให้เครื่องยนต์มันเดินเรียบปกตินะครับ ตะกี้ตอนที่เราเอ่อยังไม่ดันเซ็นเซอร์ความร้อนเข้าไปนะครับไอความร้อนเนี่ยไอรอบเครื่องอะมันจะขึ้นไปประมาณ เอ่อ อีกหนึ่งร้อยรอบนะครับประมาณเกือบเกือบพันรอบนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยเหมือนเดิมนะครับปกติ นะเครื่องยนต์เดินเรียบเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือขับ มาอู่หรือขับมาบ้านได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ เอาตัวรอดนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม